กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพับสตูดิโอนะครับทีนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับพับสตูดิโอนะครับผมวันนี้ จะมาเล่นเกม Free Fire ฮะโอ้โห เล่นเอาเล่นแบบเอาเล่นเลยครับผมว่าเล่น rank ไปเลย จัดไปตอนนี้อยู่โกนะอยู่โกดูครับโกจะขึ้นแพทติดแพลตินัมแล้ว แล้วก็เราไปลุยให้ขึ้นแพลตินัมกันเลยดีกว่าครับ ให้ไม่การเสียเวลาก็ งั้นก็มาเล่นเอาเป็นแบบเอาเป็นสองคน ลุมผมคนเดียวเลยผมว่าก็ไหวอยู่แล้วฮะยังไงก็อยู่แล้วครับผมว่ายังไงก็ หมูหมูอะมางั้นก็พร้อมยังดูก่อนเช็คก่อนว่ามีอะไรพร้อมไหม นะครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย แล้วก็เป็นการที่ไม่เสียเวลาครับผมก็ตัดเข้าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับผม นะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกมแล้วนะครับผม มาพร้อมที่จะลุยกันยังครับ อ่าผมว่า ว่าลงนี่เลยเพราะว่าไงต้องบวกงั้นเราต้องบวก พร้อมไหมครับทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผมโดดว่าถึงแน่นอน ไม่ถึงไม่รู้แต่ขอให้ลงก่อนคนอื่นก็พอแล้ว เดี๋ยวตายก่อน เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนว่าผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคน โหดูตี้เต็มเลยอะทุกคนดูดิ ป๊าดเต็มตี้เลย มาดิก็มาดิ เฮ้ยโดนยิง โอ้โหวันนี้อะผมไปแล้วผมไปแล้ว ทุกคนไปแล้วผมไปอยู่แล้วทุกคน ทุกคนผมโดนยิงผมจะตายไหมทุกคนเฮ้ยนิดเดียว เกือบตายทุกคน ไปแล้วผมไปแล้วทุกคนผมไปแล้ว โอ้ยเกือบไม่รอดเลือดเหลือแค่นี้เกือบไม่รอดแล้ว โอ้ยลงลงลง ห้าวนะผมห้าวห้าวไปหน่อยโอ้โหเอ้ย มันมีเยอะเกินไปทุกคนผมไม่ไหวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวไปไปบวกเลย เดี๋ยวเก็บของกันขอฟาร์มของกัน อุ้ย โอ้โดนหล่อยอีกแล้ว โอ้ งั้นก็เอาใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่เล่นใหม่โอ้ยมือมันเหนียวเลย เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนงั้นก็เดี๋ยวเข้าไปสู่เกมอีกเกมนึงนะครับผมไปเลยครับ นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกมนะครับผมทุกคน มาเกมที่สอง เฮ้ย รอบแรกไม่ไหวไม่รู้มันอยู่ตรงนั้นนะแล้วเลือดผมไม่ได้ปั๊มเลือดผมรีบเก็บของก่อน มาลงใหม่ลงที่เดิมเลย ไปเลย รอบนี้ไม่ไหวแล้วต้องเอาละรอบนี้ต้องเอาจริงละ มาทุกคน ขอโทษนะครับเมื่อรอบแรกตายโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เอาใหม่รอบนี้เอาจริงละ ผมว่าผมต้องลงข้างบนนะทุกคนผมว่าลงข้างบนตรงนั้น ลงบนหอนะผมว่าน่าจะรอดอยู่ถ้าลงข้างบนเนี่ย เกือบตายข้างล่างเกือบตายทุกคน นอนทำไมนอนทำไม หาของกันทุกคนไปหาของกัน มีคนยิงกันทุกคน อยู่หน้าอยู่หน้าอะไรผมหาหาเอาหาของกันกระสุนไม่พอ โอ้โหซองแต่ไม่มีกระสุน ผมเจอคน ตายไปดิมาดิ ผมเหมือนสวมเสียงแบบ สวมสวมเฉยเอาไหมไหมเมื่อกี้เหมือนเสียงแบบคนอยู่ข้างล่างไหม ทุกคนมันอยู่ตรงไหนอะ มี เสียงเหมือนคนวิ่งเลย แตกไปดิ แตกไปดิ มาดิมาดิ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกตัวนึงเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ ทุกคนโอ้ย มีตัวหายมีตัวหาย ไม่เจอไอ้วอลเก็บเอาไว้ นี่เจอกระสุนเพิ่มแล้ว อ่าเจอกระสุนเพิ่มนี้ก็สวยดีครับทุกคน เฮ้ยทุกคนฟ้าร้องฟ้าร้อง อุ้ยตกใจ ทุกคนมันมันหายไปไหนตัวหนึ่งทุกคนผมเสียวผมลงไปแล้วเจอมันไม่เป็นไรลงไปแล้วบวกเลย เราจะไม่กลัว มาทุกคน เราต้องหาไอ้ตัวนั้นให้เจอ เราต้องล่ามัน ของมาตรงนี้มีคนเก็บหมดแล้วนะ ไป นี่ไปฝั่งนู้นต่อ มือเหนียวทุกคน เล่นไม่ค่อยถนัดเลย เดี๋ยวว่าขึ้นไปเดี๋ยวค่อยขึ้นมาอัพเกาะดีกว่า มีที่อัพเกาะอยู่ข้างบนผมลืมผมลืมไปอัพเลย ไปหาของข้างล่างก่อน ได้เสียงเหมือนเท้าคนเลยทุกคน ทุกคนได้ยินไหมนี่เขากระโดด ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมวิ่งขึ้นมาทำไม เฮ้ยสองฟวงทุกคน โอ้ตัวเก็บของอยู่โดนยิงหัวโป้ง เก็บปืนนี่ปืนบอมมา อ่าฮะเดี๋ยวสองฟองแล้วมาดิ ของฟูแล้วตอนนี้ทุกคน ไปขึ้นไปอัพเกาะก่อน เสียงคน มาทำไมมาทำไมมันแต่น่าจะยิ่งเจ็บมาแล้วมั้งทุกคนอ่ะ น่าจะยิงโดนยิงนัดเดียวตายเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นเต็มเลยไม่ได้ค่อยไป เรา อัพเกาะข้างบนกัน โอ้ทุกคนดูเก็บหกหกคิวแล้วทุกคน โอ้ก็สองคนก็เอาผมไม่อยู่หรอกครับบอกเลย รอบแรกแบบไม่มีปืนนะเท่านั้นแหละถ้ามีปืนนะไม่รอดละไม่รอหรอกบอกเลย อ่าเป็นไงเกาะสี่เกาะขาวแล้วด้วย ไปเราจะไปหาคนเราจะไปล่ามัน มันอยู่ที่ไหน ออกมาซะโดยดี ไปครับตอนนี้เอ้ยเรามีเราเจอ airdrop เราจะไปลองไป airdrop ดีไหม ทุกคนว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนะผมว่าเมื่อกี้เห็นในในนั่นอะในโดรนอะมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยไอวอเก็บไอวอก่อน เสียงเท้า โอ้นี่เสียงเหมือนคนชักปืนด้วย ว่ามันอยู่แถวนี้แน่ เฮ้ยนี่ไง สองตัวเลย นี่ทุกคนมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้วมันเห็นผมแล้ว มาดิมาดิ มาดิ เกือบตายทุกคนมันเกือบตาย เน็ตไม่ค่อยดีทุกคนดูดิดูเน็ตดิ ดูเน็ตขึ้นร้อยอ่ะโอ้เน็ตขึ้นร้อยไม่ได้ไม่ได้อย่าขึ้นร้อยดิ โอ้โหเข้าหัวเข้าหัว มาดิครับ วิ่งอย่างกับเหมือนบอทเลยเล่นเป็นปะเนี่ย มาก็มา เก็บของ เฮ้ยโอ้โหไม่น่าเก็บไอ้นี่เลย ไอ้นี่ไม่น่าเก็บนะ เก็บไอ้ที่ไอ้นี่ก่อนสูบยาก่อน แล้วก็เดินสูบก่อน ทุกคนฟ้าร้องหนักมากเลยตอนนี้ ไม่ไหวละไม่ไหวละทุกคนไม่ไหวละ มา อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โหเจอปืนโปรดแล้วสกา สวยเลยอย่างเงี้ยของพร้อมเลยอะ ยาเก็บมาเยอะเกินทิ้งมัน ไปสูบยาไปเรื่อยๆไอวอลมีแปดลูกโอ้โหเหลือๆใช้เหลือเลยทุกคน เราก็มาเก็บกระสุน ปุ๊บไอวอล เบิร์ดแฟตเก็บไปทุกคนให้หมดวางกับดักระเบิดไว้เผื่อคนมันวิ่งมาทุกคนมันไม่เห็นหรอก ไป เหลือตอนนี้เหลืออีก เหลืออีกสิบคนทุกคน โหมันเหลือละมันเหลือประมาณน่าจะสี่ตีป่ะทุกคน ไม่สี่ตีก็ห้าตี ไม่ได้แบบตีละคนอย่างเงี้ยมันอาจจะลงมาคนเดียว ไม่ทุกคนไงผมก็ไหว ว่าผมไหว ไหวเหรอ ตอนนี้ก็ไม่เจอคนเลยทุกคน คนหายไปไหนเบิด อุ้ย มีคนยิงสไนเราต้องหลบก่อน เดี๋ยวโดนสไนมัน เพราะมันอยู่แถวนู้นแน่เลยทุกคนอ่ะอยู่บนนู้นอ่ะน่าจะอยู่บนนู้นอ่ะนู่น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  เฮ้ยมีคนเรียก โอ้โหทุกคน โอ้มันมาสองตัวพร้อมกันไม่ไหวแล้วลูกซองแม่งลั่นเร็วด้วยเฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นดีละ ว่าไม่ขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร งั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปผมของผมด้วยนะครับผม งั้นก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วก็บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นลงคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับที่กดติดตามขอบคุณนะครับ